ก็ใเสร็จข้างนี้เรื่องติดสมบัติในเกมแอตลาติก้านั่นเองใช่คลิปนี้เราคัดพี่แล้วก็จะมาต่อจากคลิปเออ่ครั้งก่อนนั่นเองใช่ใช่เราใกล้จะได้ถึงยอดเขาเอเวอร์เรชั่แล้วยังยังไม่ถึงเลยแคมป์หนึ่งคุณเลยแคมป์หนึ่งใช่ใช่ใช่นี่ตามแหนมันมีสามแคมป์ใช่มีทั้งหมดสามแคมป์แล้วก็ขั้นบนสุดก็จะเป็นเออ่นั่นแหละวันนี้เราจะไปถึงแคมป์สามหรือว่าสองสองแคมป์สองก่อน แค่แคมเดียวแล้วก็แล้วก็จะยากอยู่แล้วโอเคงั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยอุย้ยโชคดีหน่อยตอนนี้มันตอนเช้าพอดีไปคุณนี่น้ต้องไปทางไหนตรงนี้มันสามารถเติมน,น้ำได้หรอที่เติมตรงไหนเนี่ยอา้าวผมกินไปหมดเลย <c oughs> เอาอโอเคเติมได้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 ๆๆกิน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 ได้หมดเลยไม่เปล่ามันเติมน้ำได้ไงถ้าเกิดว่ามันเติมได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนี่จะเตรียมของอันนี้ไปก่อนแล้วก็เอเนอร์จีบาร์ด้วยนี่นี่อันเนี้ยอันเนี้ย เอาเอาเอาโอ้ยจุดผูกติดคลิปไป <c oughs> ไปไปี่แคมปี่แคมมันก็มีอคไอ่ะผมจำไม่ได้น่านจะทางคนณนี่ได้ไม่เคยมาไม่ใหรอผมผมเคยมาแล้วแต่ว่าผมมาแค่แคมป์หนึ่งเราต้องไปทางไหนอะดูนอตสต็อปเราต้องขึ้นไปทางนี้ห,อหรอโหยากสมบูรณ์อะไรเนี่ยแคมต่อจากแคมป์ต่อจากแคมปหนึ่งคือรู้สึกว่าแคมป์สองอะยากขึ้นยากขึ้นเป็นสิบเลย หนาวมากแต่ก็ไม่ได้หนาวอะไรเหมือนเหมือนเหมือนตอนนั้นอันนี้หนาวยังลดลดมาประมาณ10องศาได้แล้วน่าจะต้องเดินอีกไกลเลย,ยใช่ใช่นั่นนั่นนั่นขึ้นไปมุมขวาทางนั้นอันนั้นน่าจะยอดเขาอ,อีเวอร์เรนนะตรงนั้นตรงนี้เป็นของชี้เมลตรงเนี้ยน่าจะยอดเขาอ,อีเวอร์เรนนะอยอดเขาอ,อีเวอร์เรนไปไปไปมีคนได้เฮ้ยวันดีไม่คนไทยวันดีอ,อ้าวเขาเขาเดินลงเขาเดี๋ยว ทำไมคนที่าเป็นคนที่ราเขาอยู่ประเทศอะไรอะประเทศขี้เกียจเรือไงขี้เกียจเลยครับเขาไมอยู่ประเทศอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอเจะคนไทยหวังว่าจะไม่ย่างว่าจะมองว่าจะไม่ตายเหมือนคนก่อนนะนี่จะขึ้นเป็นเขาขึ้นไม่ทำไมน้ำม์โอ้โหเรียบร้อยเขาขึ้นเป็นจางเหยื่อสูงก็โดดมานังศาลเรียบร้อยอะไรเรียีเรียบร้อยเรียบร้อยครับไปไปกันต่อโอ้โหคนก่อนนี่คือตายแบบอนาถมากตกลงมาจากเขาตาย เลี้ยนเลี้ยนแบบหน้าสงสารบนก่อนแต่ว่าแบบไม่น่าเลยตอนนั้นอ่ะโอ้โหบองว่าคนนี้เขาจะเขาจะเขาจะเอไม่ถ่ายแบบนั้นนะเราก็ต้องเดินทางไกลกันตลอดตลอดทางเลยตลอดทางตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นทางที่แบบมันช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 ันสูงสูงชันชันอะไรเงี้ยในเกมอาจจะดูแบบง่ายๆเลยอะแต่ในชีวิตจริงไม่กล้าไปไม่กล้าไปผมผมอยากไปนะกล้าไปอยู่แต่คี้นิดาไม่น่ากล้า คนดีดังเขาก็ไม่ค่อยชอบพวกะผจญภัยแต่ในเกมนี้คืออย่าพูดถึงไปได้ทุกที่ใช้เวลาโอเคพนั้นตามมายังรอเขาก่อนรอเขาก่อนเนี่ยผมกลัวหน้าผาตรงนี้กลัวจะตกมากเลยเฮ้ยหน้าผาปะกลัวน้าผาปากลัวว่ะหน้าผาปากลัวเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้นะแต่เมื่อกี้หน้าผาตรงใช่ใช่ใช่ทางเดินมาเล็กมากเป็นไงโอเคเขายังรอดดีนะไม่ตายแบบเหมือนคนก่อนคนก่อนนี่อันตรามากโอ้ ไม่ไม่อันนี้มันบันไดแหกโกฎฟิสิกอ๋อไม่ใช่มันติดมันติดกับผนังอยู่อ๋ะผมผมคืนที่ได้เห็นเหมือนผมอะผมเลยว่าบันไดมันนั้นผมว่าพื้นนี้พื้นลื่นนะลื่นไหมไม่ลื่นไม่ลื่นหรอมันเป็นหินดูว่านึกว่าลื่นใส่รงเอ่โอ้โหซื่อผมจะเป็นปลากัวแมสเตอร์ก็เถอะแต่ว่าผมก็กลัวหน้าผานี้อยู่ดีเปล่ามันตกทีละตายมันไม่เกิดได้ไงมันไม่เหมือนปลากัวธรรมดาเออมันเกิดแต่ว่ามันเกิดที่แคม ไกลเลยฮะมันมันเกิดที่แคมป์หนึ่งจริงๆเหรอใช่โอ้โหูงั้นแสดงว่าเราก็ห้ามตายเลยดิถ้าตายก็คือยิ่ใชงไม่ใช่แคมป์แรกที่เราเริ่มมาไปทางไหนเนี่ยอ่ะฮะเอ้าหลงแล้วเหรออ๋อนู่นนู่นน่นน่นน่นเดินตามทางสิแล้วก็หลงแล้วแล้วก็หลงแล้วดีนะมันยังมีป้ายอยู่ผมว่าจะแคมป์สองไปแคมป์สามไม่น่ามีป้ายพวกนี้บอกเลยนะแต่จะต้องดูทางเราเอง มันจะมีทางให้ทั้งหมดสามทางปะมันจะมันจะสามารถเดินอ้อมไปได้เดินอ้อมไปได้กับนั่นอ๋อเขาใจ้ละมันมีสองทางในตอนแรกแต่ว่าใช่นะแต่ว่าตอนที่ตอนที่ตอนตสุดท้ายมันจะมีสองทางใช่ใช่มันจะเป็นทางคนทางทางคนที่เล่นมานานแล้วกับกับน,นั่นใช่ปะ,ะเพื่อนเพื่อนยังยังรอดไหมโอเคเขาตามเขาตามพลังมาแล้วชา้ชาช้าก่อนเรานิดหน่อยโอเคโอเค ตรงนี้เราก็เหมือนเราต้องเดินทางไกลเรื่อยๆอไม่ค่อยมีปลัวรอะไรมากเหมือนเหมือนแคมป์หนึ่งแต่ถึงมีมีแหละแต่มีน้อยแต่ว่าปลัวรมันโหดกว่าแคมป์หนึ่งแน่นอนโห oh, อันนี้โหดแล้วเนี่ยคุณี่ดาอย่าทำอย่าทำอย่าทำเดี๋ยวร่วงจริงเดี๋ยวร่วงจริงนี่ยุ่งเลยนะขึ้นไม่ได้อ่ะอ้าวตายแล้วทักษาปลัวรเอ้ยได้อา้าวไม่ใช่ทางนี้เรามาผิดทางกันเหรอตายแล้วคนที่ดาเรามาผิดทางกันเหรอ มันไม่ใช่ลงไปทางนี้มันมาลงไปทางนี้นะคะเอา้าเราไปทางนี้เหรอนึกว่าต้องฟรีะนะเนี่ยโถวนั่นเงี่ยมีคนตายอย่างอานาถต,ตรงนั้นระวั<ล>ะะงระวัะงระวังเอยยิงได้อยู่เห็นแล้วยิงได้อยู่ตรงนั้นตรงนี้เป็นเป็น,เป,นเป็นแถบปาก,กวัวที่อออ่ะเมีมีคนตายข้างล่างแด็ใช่ตรงยิ่งยิ้มแคมปยิ้มแคมปสูงขึ้นไปมั้ยนี่ดาเลือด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 เป็นไงเป็นไงกินกินเอเนอร์จีบ้างไหม เอนิจีบาร์มันไม่ได้ช่วยอะไรมันช่วยแค่เพิ่อเอนิจีเราเราเพิ่มเพิ่มเลือดมันต้องมันต้องกดมันต้องอะไรมันมันไม่สามารถเพิ่มเลือดได้ดีดามัลรอดเลยหนึ่งเลือดเป็นไงไหวไหมไหวไหมโอ้โหทำไงอ่ะผมรอคุณอยู่ดิ้นขึ้นนะระวังนะระวังนะระวังนะกระโดดขึ้นคลายซ้ายซ้ายดีมาขึ้นเรียบร้อยคือแอร์คือแอร์ไหม เรียบร้อยไชพี่ลคนเดียวไปเกิดที่ไหนอะแคมป์หนึ่งเลยหรอโอ้โหคุณไปก่อนเล็กได้เดียวมไปช่วยพาให้ได้ได้เดี๋ยวคุณคิดว่าผมเราจะรอดไหมจะรอดผมว่าผมน่าจะรอดนะเพราะดูจากท่าทางปะกกวาดละคนที่จะเล่นต่อไหมถึงเป็เล่นละได้เล็กคนที่ไดาไปทำอะไรต่อได้เลยแต่เดี๋ยวใช้พาผมด้วยกันละกัน แล้วตั้งนั้นเหนือจะเป็นยอดเขาอะไรสักอย่างเนี่ยคุณลองดูแมพดูยอดเขายอดเขาอะไรเนี่ยอินทนนท์ยอดเขาอินทนนท์ยอดเขาอินทนนท์โอ้โหไม่ใช่กรุงเทพเนี่ยนนอันนั้นจะเป็นอันนั้นนะน่าจะเป็นอันนั้นนะบอกเลยถ้าถ้าเราถ้าเราลงมาตรงนี้เกมมันไม่จบจริงอย่างหนึง่งคือเวลาลงมาตรงนี้เราเราเราจะไม่ซันเลเดอร์ลงมาเลย<ม>แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงคือมันเสียวมากลงไปนี่คือสกัดซันเลเดอร์ทีเดียวเลยเ บางทีก็แบบอาจจะพบไอ้ไอที่ซไลเดอร์มันก็ได้ใช่โหซารเดอร์ลงไข้างล่างเหรอน่าสนุกสนุกเออคือถ้าโตถ้าตกไปตรงเนี้ยตกได้แต่ทำได้แค่ครั้งเดียวค่ะแตทำได้แค่ครั้งเดียวนี่แหละถึงดอยธนแล่ะดอยธนนล์ดอยธนุเขื่อนเขาเขี้อะไรอ่ะเข้วอะไรอันนี้คือ not r r i d g e pass อาภูเขา not r r i d g e อ่านแบบสำเนียงไทยนอดดิดนั่นาแล้วนะอเวนเจอร a อารีนิกไมก็คือเขาไป่บอกให้เดินเรื่อยๆหรอหูน่ากลัวเนี่ยลงเขาเราไม่สามารถไปทางแอดวานซ์ได้เราต้องไปทางปกติซึ่งอันตรายกว่าที่คุณคิดดูดิดูเอาก็แล้วกัน อ๋อ,อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ตายจริงอันนี้มันอันนี้มันแค่แค่เป็นอนิเมชันซึ่งอันที่คุณเชียร์ให้ผมบอกโอ้ยโฮ้ยโฮ้ยโฮ้ย,ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งนเลือล่อนแล้วเลื่อนจริงจริงเหรอมันเลื่อนแบบมันจะมันจะเอีงยงซ้ายเอียงขวาตลอดอ่ะเอะอตอนผ่อนผมผมนึกว่ามันจะแค่แบบลื่นไปข้างหน้าเนี้ยโอ้อโหผมเกือบไปแล้วเมื่อกี้ขอแบบนี้สมจริงอยู่คเออดีเลยแมเนี่ยมันมันจะแบบเวลาเวลาถ้าโดนเฮ้ยมีเครื่องบินผ่านด้วยแบบนี้สมจริงพอตัวอย่างเน่ไม่แต <l ux> รอบสไลเดอร์ตลอดตลอดทาง <hand S 2> เขาเพิ่มเข้ามาเพราะเล่นเขาก็คงไม่เล่นแล้วเผื่อพาตกลงไปเรียบร้อยไม่ต้องไปแค้มหนึ่งเลยกลับไปแค้มหนึ่งเลยก <l ux> ลับไปแค้มหนึ่งเลยไม่ต้องห่วงผมจะเป็นผมจะเป็นคนเดียวที่ที่พิชิตดอยเอเวอร์เรสต์โอเคโอเคตรงนี้ยากพอสมควรดูกันนะคะอีกคนหนึ่งเขาจะโอ้โหสกีปารโกของเขาก็พอใช้ได้อยู่นะ เมื่อกี้บาเมื่อกี้กระโดดกระโดดไกลไปสุดๆเลยเมื่อกี้ต้องกระโดดดีๆถึงจะถึงซึ่งถ้าถ้าคนเล่นโทรศัพท์อาจจะยากนิดนึงเออเมื่อกี้คล้ายๆสไลเดอร์เลยแต่ว่าซาเลเดอร์มัไม่ได้โอ้ตรงนี้ชันมากเลยต้องลงยังไงต้องลงยังไงเนี่ยตรงนี้ชันมากเลยต้องคต้องค่อยๆลงไปเรื่ขั้นบันไดอย่าถลายลงไปนะมันถลายไม่ได้เรื่องแค่นี้แหละ เออตรงนี้โอ้โหเหมือนทางสไลเดอร์เลยอะถ้ามีน้ำนี่คือแบบใช่เลยสไลเดอร์มันต้องไปไหนต่อเอาเพื่อนครึง่งหลอดเรียบร้อยแล้วเพื่อนไปทำอะไรมาเพื่อนเปล่าถูกทางแล้วฮอย่าบอกนะว่าเราต้องสไลเดอร์ลงไปอ่ะฮะอย่าบอกนะว่าเราต้องสไลเดอร์ลงไปน่าสนุกแต่ว่าแต่ว่าผมออกไปก่อนเฮ้ยอ๋อไม่ใช่สไลเดอร์ก็ต้องเดินถ่ายล,ลงไปอย่างนี้แหละ <c oughs> นึกว่าสไลเดอร์ ถ้าเป็นสเตจจริงๆ,ๆนี่แบบโอโ้โหน่าสนุกจริงๆน,น,น่าสนุกด่าตายห <c oughs> ลไปหลบไปเรียบร้อยเลยบารไดาตรงนี้ก็เริ่มเสียวขึ้นนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นแคมป์สองไปแคมป์สามนี่คือน่าใหญ่สุดกว่านี้ตอนนี้เลือดผมก็ยังไม่เคยลดเลยจากแคมป์หนึ่งมาแคมป์สองเลือดยังไม่ลดเลยนา่าจะอีกไกลแหละอีก ผมผมผมไม่ดื่มน้ำเลยขี้เกียจดื่มแต่ว่ากคงคงไม่ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งน่าคงไม่น่าเป็นไรถ้าถ้าสมมติว่าผมพินะว่าว่าถ้าเราไม่ดื่มน้ำแล้วแล้วเราอ่ะมนเหลือสิอ่ะเรือรถว่าเรือน่าจะลดใช่เราต้องโอ้อเราเดินเราเดินลงเขาไปไม่ดีกว่าเราเนี่ยก็ใช้ทักษะแปปหนึ่ง เปิดชิปล็อกชิปล็อกเออมันต้องไปยังไงอ่ะได้ผมปากัวอย่างนี้จริงๆเลยเว้ยละก็แค่เดินไปเรื่อยๆเวละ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 โอเคปับเมาส์ตรงแล้วเมาส์ตรงแล้วนะตรงแล้วนะโอเคปากัวปากัวปากัวบอกเลยคนนี้ดราม่านรกมากตอนนี้ลงยังไงต้องลงดีๆหน่อยนะเดี๋ยวเลื่อนรถเราทำเรายิ่งทำชาเลนจ์เลื่อนท้ามหาเลื่อนรถอยู่ คราน,นี้คราน,นี้มาเดีต่อโอโห้ไตเชื่ออีกแล้วไ <c oughs> ตดีแตดีที่เลือดเลือดมันเอ้ยใครบอกว่ามันไม่มีระบบลูดล่ะลูดเชือกออไม่มีมันมีระบบลูดเชือกด้วยตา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 ยไม่มีจริงๆมีแต่ววามผมนึกว่าไม่มีเพราะเพราะอโอเครู้เถอครับ <c oughs> เขาตกไปเรียบร้อยอ่ะบายบายไม่รู้อันนั้นอันนั้นมันเป็นอันนั้นมันเป็นอันนั้นไม่เป็น N P C ที่เขาที่เขาทำมาหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ แต่คือขอลองแฉงโง่ขึ้นไปก็มาดูเขาดูก่อนโอเคเขายังอยู่รอดเขายังอยู่รอดแสดงว่านั่นคือ NPC หืมใครมันมาสร้างหินไว้แถวๆถนี้นะ่ะเขาสร้างได้ไวได้ได้ไว้ดีมากโอเคทางนี้ทางนี้ลงมานี่นี่โอเคถึงข้างล่างแล้วยังปลอดภัยเราต้องไปทางไหนต่ออ๋อไปทางนี้เฮ้ยเนี่ยคนนี้ไ่้ ถึงแล้วเ <Yeah. S 1> ข็นแค้มสองเย้ huh. ู้มันผจญภัยครั้งนี้คือยากมากบอ,อกเลยยากแบบยากมากใกล้กับแคมหนึ่งอีกใช่ใช่ใช่ใกล้กับแคมหนึ่งอีกเย้โ yeah. ห oh, แคมสองไม่ค่อยมีคนเลยอะแคมสองไม่ค่อยมีคนเลยคนนี้จ้ะโอ้สไตล์วะกินน้ำกินน้ำ ินแต่ถ้นแบบถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่ามัมีที่เติมอ๋อมีมีใครบอกไม่มีล่ะอากินอ่ะอ่ะเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำอืมไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะตรงนี้ดูดิว่าเพื่อนเขาจะสามารถมาได้ไหมบอกหนามากตอนเนี้ยโอเคเขายังอยู่ตรงนั้นอยู่มาเชียร์กันว่าเขาจะมาถึงไหมมาทายกันมาทายกันว่าเขาเขาจะอยู่รอดไหมเย่ก็มาอยู่ตรงนั้นขอให้เขาก็อยู่เชื่อเชื่อเชื่อตัวในเขาเชื่อใจในเขาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลืมไปเซฟเลยเ,เดี๋ยวผมไปเซฟก่อนยังไม่ได้กลับมา <c oughs> แคมสองอีกต้อง <c oughs> ต้องไปาาไป <c oughs> ากกุยปากกัวที่แบบโคตรยา่าผมว่านะจากแคมสองไปแคมสามผมว่าคนน่าจะน้อยกว่านี้เย้แคมสองแล้วโอเคมามามาดูเพื่อนของเรากันว่าเขาจะรอดไหม <c oughs> เลือกเขาเหลือครึ่งหลอดเนี่ยเมืเ่อกี้ผมว่าถ้าตอ่ออีกอนนีกรอบนึงไม่น่ารอดแล้วอ่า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 ไป ดูเขากันว่าเขาจะรอดไหมดูจากทรงแล้วน่าจะรอดเฮ้ยเพื่อนผิดทางผิดทางเออนั่นแหละทางเขาถูกแล้ถูกทางแล้วจักัเพื่อนระวังนะอุ้ยมาแล้วเย้ยเ,ยยเพื่อนเย่ยจ,จอด เจเอเพื่อนอ่ะเเเย้้รุ่นทางเพื่อนรุ่ทางสุดยอดไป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 กันตอบไปกันตอบคนนี้คนนี้เขาเขาเขาถือว่าเก่งไปแคมป์สองไปแคมป์สองพาเขาไปแคมป์สองบอกเลยวันนี้ถึงจะช้านะแต่ว่าแต่ว่าเขาก็เออก็ทำไปได้อ่ะแต่ผมไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมเขาทำไมเขาเลือดถึงครึ่งหลอดอาจจะแบบตัวแกร่งที่สูงอันเนี้ย แต่ยังดีที่ผมไม่ตกเลยถ้าตกเลยนี่คือมีโอกาสอีกแค่รอบเดียวแหละเอาเซฟเลือดไปแคมป์สามเซฟเลือดไปแคมป์สามดีกว่าเดยวเราทักทักแล้วเราก็ใกล้จะถึงเอเวอร์เลยละเย้เพื่อนถึงแล้วเย้ก็สำหรับคลิปก็จบไวปยังสวัสดีครับสวัสดีบ๊ายบายยินดีรำเกิดเชานเดอร์สวัสดีแคมป์กันบ๊ายบาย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 